การท่าเรือเองก็มีการกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์ในการดำเนินธุรกิจนะครับที่จะขับเคลื่อนองค์กรให้การท่าเรือเรายั่งยืน แต่การยั่งยืนนั้นจุดสำคัญคือต้องรักษาสมดุลนะครับไม่ใช่เพียงแค่ให้การท่าเรือเรากำไรอย่างเดียว เราก็ต้องคำนึงถึงด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ด้านสิ่งแวดล้อม การเติบโตของท่าเรือเนี่ยจึงจะเติบโต เราไม่ได้เติบโตคนเดียว เราต้องเติบโตร่วมกับชุมชนที่อยู่กับเราเนี่ยอยู่อย่างยั่งยืนนะครับ อีกอันหนึ่งที่เป็นเจตนารมณ์ชัดเจนก็คือเจตนารมณ์ด้านการต่อต้านการทุจริต และการประพฤติมิชอบนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากนะครับ ที่อาจจะทำตั้งแต่เริ่มต้นทุกระดับ ตั้งแต่ระดับเด็กเยาวชนนะครับ จนถึง พนักงานการท่าเรือเองนะครับ เรามีการจัดโครงการ PAT CG Day ที่จะมีการอธิบายโดยการสื่อสร้างสรรค์วาดภาพจากของเด็กๆนะครับที่มีจินตนาการว่าการที่เราจะบริหารจัดการให้องค์กรเป็นองค์กรที่มีคุณธรรมมีความโปร่งใสต่อต้านทุจริตนั้น เป็นสิ่งหนึ่งว่าขนาดเด็กเองนะครับเขายังมีมุมมองในการคิดในการต่อต้านทุจริต เช่นเดียวกันครับพนักงานเองนะครับก็ต้องมีจิตสำนึกในการที่เราจะทำงานที่มีความโปร่งใส การทำงานด้วยความสุจริตใจ เพื่อให้การทำงานนั้นสามารถ ตอบสนองช่วยเหลือนะครับทั้งลูกค้านะครับประชาชน ภาครัฐได้อย่างเท่าเทียมและเป็นธรรมมากขึ้นครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับทางวุฒิสภาครับที่มอบรางวัลที่เรียกว่าองค์กรเกียรติยศให้แก่การท่าเรือประเทศไทยครับหนึ่งในโครงการที่เรามีความภูมิใจนะครับที่เราได้จัดซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนะครับ PAT CG Day ก็คือกิจกรรมภาพวาดที่เรียกว่าวาดศิลป์สร้างสรรค์ป้องกันทุจริตที่เราได้เชิญชวนเยาวชนในพื้นที่ท่าเรือโดยรอบนะครับที่ท่าเรือเชียงแสนได้เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อที่จะสื่อสารในข้อมูลนะครับที่จะส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมให้กับเยาวชน และที่สำคัญนะก็เป็นการปลูกจิตสำนึกในเรื่องของการทำงานที่โปร่งใสนะครับให้เพื่อนๆพนักงานการท่าเรือด้วยนะครับภาพวาดที่ออกมานั้นผมก็เชื่อได้ครับว่าไม่เพียงแค่เยาวชนนะที่เป็นผู้ภาพวาดเองนะผู้ใหญ่เองนะครับเมื่อได้เห็นภาพที่เด็กสื่อสารและสร้างสรรค์มานั้น ก็เกิดความภูมิใจว่าโอ้ขนาดเด็กๆขนาดนี้นะครับยังมีมุมมองนะครับต่อในแง่ของการทำงานที่สุจริต การทำงานที่โปร่งใส และก็การต่อต้านทุจริตที่โดยมิชอบ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นเสียงสะท้อนของการทำงานที่จะปลูกฝังนะครับตั้งแต่ระดับเยาวชนนะครับจนถึงวันหนึ่งที่เขาจะเป็นผู้ใหญ่ในภายภาคหน้า สิ่งที่เราพยายามทำก็คือการให้พนักงานนะทุกระดับชั้นกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องมีคุณธรรมทำงานด้วยความโปร่งใสและผมก็เชื่อว่าหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับความมีวินัยการทำงานด้วยความสุจริตการทำงานด้วยความมุ่งมั่นมีจิตอาสาการทำงานด้วยความรู้คุณรู้สำนึกด้วยความกตัญญูจะเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับต่อการให้การบริหารการจัดการการทำงานนะครับทั้งมีความสุขและการทำงานที่มีความโปร่งใสและก็สามารถที่จะให้การบริหารจัดการต่างๆนั้นถูกต้องตามหลักธรรมาภิบาลที่ดีครับ